สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับผลการออกสลากของเรานะครับ ผมก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอาสำหรับนะครับเนาะใครโชคดีบ้างนะครับเนาะเลขของเรานะครับแล้วก็เข้ามาที่คู่ชุดนี้นะครับเนาะ20 คู่เนาะนะครับแล้วก็ตัวที่วงสีแดงนี้ก็คือตัวที่เข้าเลยนะครับเนาะ นะครับเอาเลขเด่นมาจับนะครับเอาเลขเด่นมาจับนี่ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ได้17คู่นะครับเนาะนะครับ แล้วก็เข้าไปที่คู่65นะครับไอ้56นะครับ56นะครับในเลข2ตัวบนนะครับเนาะ2ตัวบนของเราไปที่ นะครับ5แล้วก็6นะครับ นี่นะครับเนาะเข้าไปคู่ตรงเลยนะครับสำหรับในชุดนี้เข้าคู่ตรงนะครับ56เข้าคู่ตรงนะครับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนตัวที่เข้าฟันธงนะครับมาแต่6 2ไม่มามาที่5แล้วก็6นะครับ เลขออกไปที่3 5 6นะครับ3 5 6นะครับ มาที่คู่5 6 5 6นะครับแล้วก็ ไปที่ชุดนี้เนาะ5 6นะครับ ตัวที่ติดเลขเด่นเลยนะครับเด่น3ตัว5 6 7นะครับ มาที่2ตัวเลยมา2ตัวนะครับมา5กับ6เนาะ มาตัวเดิมแต่เป็นตัวกลับนะครับ เข้าตรงๆนะครับสำหรับใน2ตัวบนของเรานะครับในงวดที่ผ่านมาก็มาแบบนี้นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ได้เฮขึ้นกันนะครับเนาะได้เฮนะครับจับไปที่9คู่ชุดนะครับสำหรับคู่โต๊ดของเรานะครับเนาะสำหรับคู่โต๊ดก็เข้าตรงนะครับเข้าตรงนะครับจับมาเพียง9คู่เท่านั้นสำหรับคู่โต๊ดนะครับเนาะ2ตัวนี้จับ3จับ9คู่นะครับมาที่คู่56นะครับ56ครับมาที่คู่56นะครับ คู่นี้เลยนะครับเนาะสำหรับ จับไปที่9คู่ชุดสำหรับ2ตัวบนนะครับ สำหรับเลขในชุดนี้เนาะนะครับแล้วก็นะครับสำหรับคู่โต๊ดของเรานะครับเนาะก็ไม่เข้านะครับคู่โต๊ดไม่เข้านะครับในคู่โต๊ดของเราก็คือชุดนี้นะครับในคู่โต๊ดนะครับเพราะว่า นะครับเลขตัวที่มันไม่มีตัวนี้เนาะนะครับในหลักร้อยนี่นะครับ มันไม่มี5ไม่มี6ไม่มี3นะครับ3 5 6มาอยู่หลัก10หลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับมันก็เลยไม่เป็นคู่โต๊ดไม่ได้นะครับสำหรับในตัวนี้นะครับเนาะในเลขหลักร้อยตัวนี้นะครับหลักร้อยตัวนี้เนาะนะครับก็คือมันจะมีเลขอยู่3สูตรนะครับในหลักร้อยนะครับหลักร้อยมีเลข3สูตรก็คือ สูตรที่1นะครับก็คือเลข5ตัวนะครับสูตรที่1นะครับสูตรที่2นี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ7ตัวนะครับแล้วก็สูตรที่3นี่8ตัวนี่เป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ2สูตรนี้สูตร5ตัวนี้ผิดนะครับ สูตรที่เข้าก็คือสูตรที่2แล้วก็สูตรที่3นะครับสูตร7ตัวกับสูตร8ตัวนี้เข้าในหลักร้อยนะครับก็คือเข้าไปที่3นะครับตัวนี้เข้า3นะครับ เข้า3 3 5 6นะครับผลการออกสลากเนาะ3นะครับ ก็เข้าไปที่คู่3เลขหลายตัวมีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับสูตร6ตัวตัวนี้หลุดแล้วนะครับหลุดแล้วนะ7 8 0 2 5 4 5 6นี่หลุดนะครับ หลุดหลักร้อยนะครับมาแต่หลักสิบกับหลักหน่วยเนาะนะครับแล้วที่นี่นะครับเนาะในเลขหลักร้อย2ตัวนี้ก็หลุดนะครับ4กับ5เนาะ2ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ถ้าเป็นตัวชนนะครับก็จะชน8นะครับแล้วก็ชน0นะครับแล้วก็ชน1แล้วก็ชน2นะครับแล้วก็ชน4เลขตัวนี้จะชนกันไปถึง1 2 3 4 5 6ตัวนะครับ ชนกันถึง6ตัวนะครับมาที่เลข3นะครับมาที่3นะครับใน2สูตรนี้นะครับสูตรที่3และ2และ3นะครับในหลักร้อยนะครับ7ตัวกับ8ตัวชนกันถึง6ตัวนะครับในหลักร้อยเอานะครับในงวดต่อไปเราจังพิจารณากันไหมสำหรับหลักร้อยนะครับ2สูตรนี้จะชนกันมากี่ตัวในหลักสิบของเรานะครับเนาะเราเทียบชนมานี่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ2 4 5 8นี่มาที่เลข5นี่นะครับเนาะนะครับมาที่เลข5เพราะว่าเลข5มันติดเลขเด่นนะครับก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเนาะ นี่นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จะไปไหนไม่รู้ แต่มาแน่ๆนะครับนี่ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเราฟันธงไปให้ที่เลข5นะครับมาที่บนนะครับเนาะเลขออกไปที่3 5 6นี่ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเลขตัวนี้นะครับถ้ามันไม่แน่จริงเราก็ไม่ตั้งชื่อล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เลขตัวนี้ปีนี้เป็นปีที่4นะครับมันจะได้ตัวเดียว2ตัว3ตัวแล้วแต่มันจะชนมาเลข3สูตรนี้ นะครับ ถ้าเราจับนะครับเอาเลขมาเรียงกันทั้งหมดนี้ก็จะเข้าไปที่3 5 6แล้วก็3 1นะครับถ้าเอาเลขมาเรียงกันจะเข้าบนล่างเลยในชุดนี้1 2 3 4 5 6 7 8งวดนี้ได้8ตัว นี่นะครับก็คือล้านเปอร์เซ็นต์มันจะออกมาในรูปแบบนี้เราจะจับได้บอนะครับเราจับได้นะครับก็คือเราก็จะเล็งตัวเลขไปที่ตัวที่มันชนหรือว่าตัวที่มันเด่นมานี่ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับนะเพื่อนๆบอกว่าโอ้ยเลขเจ้ามันบ่ถึกมันบ่เข้าประมาทบ่ได้นะครับประมาทบ่ได้เลขตัวนี้ไม่ใช่เลขงวด2งวดนะครับ ปีนี้เป็นปีที่4นะครับสูตรที่1 2 3 4ปีแล้วนะครับ ในชุดนี้มาที่เลข5นะครับหลัก10บนนะครับ นี่นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นี่ มันก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละก็คือมันมาแต่มันจะไปไหนเราไม่รู้ ถ้าวิ่งก็วิ่งบนล่างวิ่ง5บนล่างนะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับก็คือเลข5นะครับ แล้วนะครับเนาะสำหรับในชุดนะครับ มาครบ2ตัวบนนี้ก็ไม่เข้านะครับ มาครบ2ตัวบนไม่เข้านะครับ ไม่เข้าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหลักสิบหลักหน่วยนี้เราจับมาแค่6คู่นี่นะครับคือชุดที่เราจับน้อยที่สุดนะครับก็คือในชุดนี้นะครับคือจับน้อยที่สุดนี่นะครับ จับน้อยที่สุดเลยนะครับในคู่บนนะครับ อันนี้นะครับเทียบโดยนะครับเลขตัวที่เป็นมาครบ2ตัวบนแล้วก็เลขหลักสิบหลักหน่วย นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ มันก็เลยออกมาใน26ก็คือตัวนี้แต่เลขมันมา56นะครับ มันมา56นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับสำหรับใน เลขบนนะครับสำหรับเลขล่างนะครับ สำหรับคู่ล่างนะครับเนาะสำหรับคู่ล่างนี้หลัก10ตัวนี้นะครับมีแต่2นะ แต่ในหลักหน่วยนี้มาดีเลยครับชนมา5ตัว4 5 9 0มา1นะครับ4 5 9 0 1มา1นะครับ แต่เลขของเรานะครับเราจับคู่ออกมาแล้วนะครับเนาะมันจะมีแต่2 1มันไม่มี3 1นะครับเลขออกไปที่3 1นะครับ3 1นี่ก็คือคู่2ตัวล่างที่ออกไปแล้วนะครับ นี่ครับเนาะ3 1นะครับ3 1ในชุดนี้เลขชุดนี้เราคิดว่าน่าจะพลาดเพียงงวดเดียวเพราะว่าเลขตัวนี้เราคิดว่าเล็งแล้วนี่โอ้โหนะครับในหลัก10ล่างนี่พลาดไปแต้มเดียวนะครับแต่ว่าในหลักหน่วยนี้เข้าไปที่เลข1นะครับชนมา5ตัวนะครับแต่เลขเด่นนี่เข้า3มีอยู่เพียงสูตรเดียวเท่านั้นก็คือสูตร1 2 3สูตรนี้ นะครับ สูตร1 2 3ก็คือตัวนี้เป็นหลัก10นะครับหลัก10ล่าง1 2 3นี่มาเลยนะครับ1 2 3นะครับ ในเลขชุดนี้นะครับอย่างไรก็ดีเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเลขนะครับในงวดต่อไปเราก็จะใช้สูตรเดิมนี้นะครับสูตรที่หลุดนี่นะครับแล้วก็สูตรนี้สูตรที่เข้า เอา2สูตรนี้รวมกันนะครับเป็นหลัก10นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมาจับอีกรอบหนึ่งนะครับในเลขชุดนี้นะครับผมมีอยู่สูตรเดียวที่เข้าก็คือ1 2 3นี่นะครับ3ตัวนี้1 2 3นี่เข้านะครับหลักหน่วยนี่มาดีเลยนะครับหลักหน่วยตัวนี้นะครับ หลักหน่วยมาดีนะครับ ตัวนี้2สูตรนี้ชนแล้วมาเลยนะครับมาชน1มา1ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ในคลิปนี้เนาะนะครับสำหรับชุด2ตัวบนของเรานะครับเลขชุดนี้มันมีเลขอยู่3สูตรนะครับ ใช้มาเขาเดินยาวมาถึง30งวดแล้วตัวนี้นะครับเนาะแต่ตัวนี้เราเพิ่งจะค้นหาได้ก็คือเราใช้เลข8ตัวนะใช้เลข8ตัว8สูตรนะครับ เลข8ตัว8สูตรนะครับในหลัก10แต่ก็หลักหน่วยในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับนะครับเนาะในงวดที่ออกไปนี่นะครับเนาะงวด ที่ออกไปใหม่ๆสดๆร้อนๆนี้เลยนี่ก็คือเลข3สูตรเนี่ยสูตรที่1ที่2ที่3ได้มาที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ2 4 5 7 1นะครับ2 4 5 7 1เราก็จะพยายามที่จะจับเลข5มาเป็นคู่ชุดตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเลขล้านเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเอามาติดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะวางหลักตัวนี้นะครับเราจะวางเลข5ตัวนี้ไว้ทั้ง10และหน่วยเพราะว่า มีเหตุผลมากๆเลยก็คือมันเป็นเลขล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับเราจะวางเลข5ติดตลอดนะครับทั้งบนทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงล้านเปอร์เซ็นต์แต่เราจะเล็งเลข5ไว้นี่นะครับขนาดจับคู่คี่เนี่ยนะครับเขียนคู่คี่ชัดเจนเนี่ยนะครับเราก็ยังติด5ไว้นะครับทั้งหลัก10หลักหน่วยเราจะติด5ไว้เพราะว่ามันมาจากไหนมันมาจากล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเคยนะครับเลขล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ใช่เลขงวด2งวดมันเป็นเลข 3-4 ปีแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมาตัวเดียวแบบนี้ทิ้งไม่ได้นะครับ ทิ้งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะห้อยเลข5นี้ไว้แต่เราจะไม่พูดถึงล้านเปอร์เซ็นต์แต่เราจะห้อยเลข5เอาไว้นะครับ นี่นะครับนี่ก็คือเคล็ดลับเลยนะครับเนาะเราจะใช้เลขตัวที่มันเด่นนี่เราจะไม่ทิ้งนะครับก็คือเรา ค่อนข้างที่จะมั่นใจในเลขตัวที่มันเป็นเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยต้องห้อยไว้แล้วก็มาจริงๆนะครับตัวเดิมแต่เป็นตัวกลับสำหรับในคลิปนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะไปดู ตัวนี้นะครับ หลัก10นะครับหลัก10 3สูตรนะครับ เราจะไปที่หลัก10นะครับก็คือ3สูตรนี้3สูตรนี้นะครับ ไปที่สูตรที่1ก็คือตัวนี้นะครับสูตรนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับเราจะไปที่หลัก10ก่อนนะครับเนาะหลัก10นะครับ สำหรับหลัก10นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะ สูตรที่1ใน8ตัวสูตรที่2นี่7ตัวสูตรที่3ก็7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8ตัว7ตัว7ตัว3สูตรนี้นะครับเอาห้องจะไปที่สูตรที่1นะครับ สูตรที่1ก็คือตัวนี้นะครับเป็นเลข8ตัวนะเลข8ตัว แต่ตัวนี้นะครับมันก็จะมักจะมา2ตัวบนนะครับมา2ตัวบน นะครับเดินมาถึง29งวดครับ วันนี้เป็นงวดที่30นะครับ29งวดนะครับเลขออกไปที่3 5 6ก็มา2ตัวนะครับ มาถึง3ตัวละมันจะมา2ตัวบนทุกงวดนะตัวนี้ นะครับมันก็จะมาที่เอาตัวนี้มี5ตัวเดียวนะมี5ตัวเดียวนะไม่มี6เนาะมี5ตัวเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมาสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะตำแหน่งที่ประมวลผลก็เป็นตำแหน่งนี้เลยนะครับแต่ห้องสี่ คำนวณไปเลยนะครับงวดที่30เนาะนะครับ เอาบวกกันไปเลยนะครับเนาะ5บวก2ก็จะเป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก1เป็น4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น0ก็เหลือ8ถ้าได้8ก็จะได้ตัวนี้นะครับ8 9 0 1 3 5 6 7นะครับ ในงวดนี้นะครับเนาะสูตรที่1ได้ไปที่8 9 0 8 9 0 1 3 5 6 7นะครับ นี่ก็คือสูตรที่1นะครับต่อไปสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นี่ก็เป็นเลข7ตัวนะ7ตัวนะครับ นะครับในสูตรที่2นะครับ นะนั่นก็คือการประมวลผลเนาะนะครับก็เดินแบบนี้นะครับสูตรที่2นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับเป็นงวดที่54นะครับ4 5 6 7 8 1 2นะครับก็มาที่เลข5ในหลัก10นะครับ งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้5 6 7 8 9 2 3 5 6 7 8 9 2 3ครับ แบบนี้ก็สูตรที่2 7ตัวนะต่อไปสูตรที่3นะครับ สูตรที่3คือตัวนี้นะครับเราใช้สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมา7ตัวคือกันนะ สูตรนี้เดินมาถึง54งวดครับงวดต่อไปเป็นงวดที่55เดินแบบนี้นะครับ7ตัวนะครับ นี่ครับเนาะในงวดที่ผ่านมาก็2 3 4 5 7 0 1นี่นะครับในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้1 2 3 4 6 9 0ครับตัวนี้บวก2บวก3เนาะ6 9 0นะ1 2 3 4 6 9 0 7ตัวนะครับ เอานะครับสำหรับในวันนี้นะครับ จะได้มาเป็นตัวใดนะครับ ชนตัวไหนบ้างนะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลข8ไม่มีนะครับไม่มี8นะ มี9นะครับนะมี9ชนตัวที่1ก็คือ9นะครับ9นะครับ นะครับแล้วก็1ไม่มีนะครับ0ก็ไม่มีนะครับ0ก็ไม่มีนะครับ0มี2ตัวเนาะ1 1ก็ไม่มีตรงนี้นะครับมี2ตัว3นะครับ3มี3สูตรนะครับ3นะครับ5นะครับ5ก็ไม่มีนะครับ สูตรนี้ไม่มี5นะครับ5ไม่มี6นะครับมี6ก็มี6นะครับ7ก็ไม่มีนะครับ เอา นี่นะครับเนาะ เหมือนงวดก่อนโน้นเลยนะครับ ได้3ตัวนะงวดก่อนโน้นนะครับเนาะ ได้ไปที่9 3แล้วก็6 3ตัวนะครับหลัก10งวดนี้ ได้3ตัวนะครับ ได้3ตัวนะครับงวดนี้หลัก10ได้3ตัวนะครับเนาะเอานะครับสำหรับใน คลิปต่อไปนะครับเราก็จะไว้มาเบิ่งนะครับหลักหน่วยเนาะหลักหน่วย8ตัว นะครับในงวดที่ผ่านมาก็คือนี้ก็คือหลักหน่วย8ตัวนะครับ หลักหน่วย8ตัว8สูตรนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับได้เลข4ตัว5 6 7 8เราก็ มาร์กไปที่เลข6เลยนะครับเข้าแต้มสีไปที่เลข6ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับ6นี่มาเลยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ในชุดนี้เดี๋ยวในคลิปต่อไปเขาจะมาเบิ่งตัวนี้นะครับจะได้ไปที่ตัวใดนะครับสำหรับเลข หลักหน่วยบนนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเอาหลักสิบไปก่อนนะครับหลักสิบผ่านเพื่อนเนาะในช่วงค่ำๆนี่นะครับหลังจากเลขออกไปใหม่ๆนะครับเอาได้เฮคือเก่านะครับเนาะเอาใครโชคดีบ้างยกมือขึ้นนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาเพียงจะมีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ